เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้น สมองน้องเป็นอะไรไป ทำไมไม่พูดกับพี่เลย เป็นอะไรเนี่ย ต้องเข้าโรงพยาบาลไหม ก็ยังยืนได้แต่ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ไม่เข้าใจ เป็นไร ยูฮูน้องเป็นอะไร เพื่อน น้องๆ ม.1 เงียบทำไม วางแผนหรือยังไง รู้นะว่าทำอะไรอยู่อะ วางแผนเหรอ หูอะไรอะ
เนี่ย วันนี้ทุกคนได้แช่แข็งหมดแล้วเหลือแค่เค
แกใช่คนไหม
ไม่ใช่คน
เตะแม่งเลย
เฮ้ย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  นิสัยไม่ดี สาเป็นผีมาหลอกคนแท้
ๆใครสั่งให้หลอก นี่มันน้องฉันนะไม่ใช่น้องนาย
อ้าวฉันก็มีน้อง แต่น้องฉันมันหลอกไม่ได้ เอาไม่เอาไม่จะไปไหน
เจ้านายไปเผาฉันจะเผานายทั้งเป็น
ทำไม
ทั้งฉันจะได้พูดได้ พูดได้หรือเปล่าน้อง
สวัสดีครับพี่ชาย นั่นผี ผี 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 ผี
พูดมาก แทนที่เห็นอะไรจะบอกพี่ กลับมายืนนิ่งๆแบบนี้เนี่ยนะ
พี่อยู่ไหนอะ
ไม่รู้ก็ตะโกนเรียกสิ
ตะโกนเรียกไม่ได้ไม่มีใครช่วยได้
ทุยไม่เชื่อหรอก ปล่อยให้ผีทำร้ายเดี๋ยวที่หลังพี่จะเป็นคนทำร้ายน้องเอง ช่วยจริง เชื่อมากเลย ไปเกิดเลยไปไอ้ผีน้อย ตัวดำด้วย ใส่ชาติก่อนคงเป็นเปรตมาน่าดู
โอ้ Happy Valentine เพื่อน
Happy Valentine
ไปเล่นน้ำไหมเพื่อน
โอ้ยทำไมมัน ไปเล่นน้ำกัน ลงไปเลย โอ้โห
ต้องลึกแค่ไหนอะมันถึงลึกอะเฮ้ยลึกแล้ว
ไปว่ายน้ำชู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 ตามเด็กน้อย ระวังตัวไว้ให้ดี จะวิ่งไปตำอยู่นี่เลย
ว้าว
วิ่งหนี เอื้อ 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 พี่จะตำเด็กน้อยสักนิด
โอ้ย พี่ฉันมาแล้ว เอื้อ
เฮ้ย ฉันว่าพี่นายคงมาเล่นน้ำด้วยกันน่ะเนาะ
เออ ใช่ ฉันก็ว่า
เล่นน้ำ เล่นน้ำ เล่นน้ำแน่นอน หลบทางหน่อย ไอเด็กๆ ทั้งแปดปวง
เฮ้ย พี่ชายหนูกำลังโดนดึงดูดแล้วอะ
ดึงดูดหาจะโลกตายตรงนี้แหละ เออ จะดึงดูดไปอีกนะ
ให้น้ำมันดึงดูดเรา
ทำไมมันไม่ดึงดูดพี่
พี่ทำให้มันดึงดูดดิ เนี่ย ดึงดูดแล้ว
เออ โอ้ย เหนื่อย <laughs> เว้ย โอ้ย เหนื่อย ไปต่อไม่ได้ละ ขอตายตรงนี้ <laughs> จบ บริบูรณ์